สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ณวัฒน์ อิสรไกรศีลเดือดถึงกับเชิญตน.เข้าพบหลังไปเที่ยวสิงคโปร์กับอิงฟ้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นสนใจกันอย่างมากซึ่งทางณวัฒน์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงประเด็นร้อนตอนนี้หลังจากที่มีข่าวลือว่าทางอิงฟ้านั้นได้ไปเที่ยวที่สิงคโปร์โดยทางณวัฒน์นั้นเผยว่าไปสิงคโปร์จริงไปจริงครับผมเป็นคนไม่แต่งเรื่องจะตอบเฉพาะความจริงที่ผมทำทั้งหมดผมปกป้องอิงฟ้าวราหะผมจะไม่ให้คนสิ้นคิดพาอิงฟ้าไปให้เกิดคดีมากขึ้นและสุ่มเสี่ยงมากขึ้นมีคนพยายามจะมาเป็นเจ้าชีวิตของน้องผสมผสานเข้ามาที่หายไปผมมั่นใจว่าไม่ใช่ plan ของน้องฝากบอกคนนี้ด้วยนะว่าผมรู้ทุกอย่างเชิญเข้ามาคุยกับผมที่ออฟฟิศถ้าคิดจะมาวุ่นวายผมไม่สนใจหรอกครับความรักมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลถ้าความรักมันส่งเสริมทำให้ดีมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ถ้ามีความรักแล้วไม่มองกาลเทศะหน้าที่มันคือความรักที่เห็นแก่ตัวคนแบบนี้ไม่น่าคบไม่มีใครเคยบอกเลยว่ามารยาทสะกดยังไงเขาทำตัวกันยังไงรู้หมดนะว่าทำอะไรรู้หมดนะว่าพาไปไหนรู้หมดว่าอยู่กทมทำกันยังไงรู้หมดนะว่าอยู่ตรงไหนเวลาไหนแทบจะรู้ด้วยซ้ำว่าอยู่บนฟุตบาททำอะไรมันไม่ได้หล่อไม่ได้เท่หรอกจำไว้แน่จริงมาเจอกันเลยที่ออฟฟิศที่พูดทุกวันเพราะอยากให้อิงฟ้าเป็นอิงฟ้าคนเดิมไม่ใช่อิงฟ้าที่ถูกเป่าแบบนี้ถูกดูดแสงแบบนี้ทุกคนไปสืบประวัติคนนี้มาแล้วกันว่าเขาเคยคบกับใครทำอะไรกับใครผมไม่อยากให้อิงฟ้าเป็นแบบนั้นเข้าใจใช่ไหมหลังจากณวัฒน์ได้ไลฟ์สดไปทางด้านมดดำคชาภาตันเจริญก็ได้ออกมาเฉลยในรายการแฉว่าตอนอที่ณวัฒน์กล่าวถึงก็คือสาวหล่อตินาสุพนาจิตลีลานั่นเอง ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ